ตำนานแห่งท้องทะเลที่โด่งดังที่สุด แมรี่ เซเลส วันที่ ห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กลางมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ไพศาล สายลมหนาวเย็นพัดผ่านเรือใบเดออีกราเซีย ขณะที่กัปตันเดวิด มอร์เฮาส์กำลังสอดส่องกล้องทางไกล เขาได้พบกับเรือใบลำหนึ่งที่กำลังลอยเคว้งอย่างไร้ทิศทาง ใบเรือของมันกางอยู่บางส่วน แต่กลับเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าผิดวิสัย ราวกับกำลังเริงระบำไปกับเกลียวคลื่นอย่างไร้จิตวิญญาณ เมื่อเข้าไปใกล้ เขาก็ต้องประหลาดใจยิ่งขึ้น มันคือเรือแมรี่เซเลส เรือที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี มันออกเดินทางจากนิวยอร์กมุ่งหน้าสู่เจนัวอิตาลีก่อนหน้าเรือของเขาเพียงหนึ่งสัปดาห์ แต่เหตุใดมันจึงมาลอยลำอย่างไร้จุดหมายอยู่ณที่แห่งนี้ กัปตันมอร์เฮาส์สั่งให้ลูกเรือส่งสัญญาณเรียก แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงลมและเสียงคลื่นที่ซัดกระทบตัวเรือ ความเงียบงันที่น่าขนลุกนั้นทำให้เขาตัดสินใจส่งลูกเรือขึ้นไปสำรวจ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่มืดมนที่สุดบทหนึ่ง ในประวัติศาสตร์การเดินเรือ บนเรือแมรี่เซเลสทุกอย่างดูเป็นปกติ แต่กลับว่างเปล่า สินค้าอันได้แก่ถังแอลกอฮอล์บริสุทธิ์กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถัง ยังคงอยู่ครบถ้วน แม้จะมีบางถังที่เปิดอยู่ แต่ก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการปล้นสะดม เสบียงอาหารและน้ำดื่มยังคงมีอยู่เต็มเรือธง เพียงพอสำหรับการเดินทางต่อไปอีกหลายเดือน ห้องพักของกัปตันเบนจามินบริกส์ยังคงอยู่ในสภาพเรียบร้อย บนโต๊ะยังมีสมุดบันทึกการเดินเรือเปิดทิ้งไว้ บันทึกสุดท้ายลงมาที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หรือ สิบ วันก่อนหน้า โดยไม่มีข้อความใดที่บ่งบอกถึงความผิดปกติ ของมีค่าทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของภรรยากัปตัน และของเล่นของลูกสาววัยสองขวบของเขา ยังคงวางอยู่ในห้อง ราวกับเจ้าของเพิ่งจะลุกออกไปเพียงชั่วครู่ สมบัติส่วนตัวของลูกเรือทั้งเจ็ดคนก็ยังคงอยู่ครบถ้วน แต่คนทั้งสิบชีวิต กัปตันบริกส์ ภรรยาของเขา ลูกสาว และลูกเรืออีกเจ็ดคน ได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่หายไปจากเรือมีเพียง เรือชูชีพเพียงลำเดียว เครื่องวัดแดดหรือเซ็กซ์แทนและนาฬิกาสำหรับเดินเรือหรือโครโนมิเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในการนำทาง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีข้อความสั่งเสีย มีเพียงความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ฉับพลันเสียจนทำให้คนทั้งลำเรือต้องตัดสินใจสละเรือที่ยังคงสมบูรณ์พร้อมทุกลำอย่างเร่งด่วนที่สุด เกิดอะไรขึ้นบนเรือแมรี่เซเลสในช่วงเวลา สิบ วันที่หายไปนั้น ทฤษฎีแรกสันนิษฐานว่าเกิดการรั่วไหลของแอลกอฮอล์ในถังทำให้เกิดไอระเหยที่อาจระเบิดได้ตลอดเวลา กัปตันบริกส์ผู้รักครอบครัวและลูกเรือ จึงตัดสินใจให้ทุกคนลงเรือชูชีพ ผูกเชือกไว้กับเรือใหญ่ เพื่อรอให้ไอระเหยจางลง แต่แล้วเชือกอาจจะขาดโดยอุบัติเหตุ หรือพายุอาจจะพัดกระหน่ำทำให้เรือชูชีพลอยห่างออกไป ทิ้งให้พวกเขาต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายกลางมหาสมุทรอันเวิงว้าง ทฤษฎีที่ สอง กล่าวถึงอสูรกายแห่งท้องทะเล คราเคนหรือปลาหมึกยักษ์ในตำนาน อาจจะโผล่ขึ้นมาจากห้วงลึกของมหาสมุทรโจมตีเรือจนทำให้ทุกคนตื่นตระหนกและหนีตายลงเรือชูชีพไป ทฤษฎีที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกยิ่งกว่า กล่าวว่าเรือได้ล่องเข้าไปในบริเวณที่มิติของเวลา และสถานที่ไม่แน่นอน หรือที่เรารู้จักกันในนามของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และคนทั้ง สิบ ชีวิตอาจจะถูกบางสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจหาคำตอบได้ พรากตัวไป จนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ความจริงที่เกิดขึ้น ไม่มีใครพบร่องรอยของเรือชูชีพ หรือชะตากรรมของทั้ง สิบ ชีวิตนั้น เรือแมรี่เซเลสได้กลายเป็นเรือผีที่แท้จริง ลอยลำอยู่กลางทะเลพร้อมกับสินค้าและสมบัติครบถ้วน แต่ไร้ซึ่งชีวิต ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ก้องกังวานอยู่ในใจของนักเดินเรือทุกคน ว่าอะไรคือสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว จนทำให้มนุษย์ต้องยอมสละเรือที่แสนปลอดภัย เพื่อลงไปเผชิญกับความตายในท้องทะเลที่บ้าคลั่ง